ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชาไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานของมิตรภาพหรือความเท่าเทียม หากแต่เป็นความสัมพันธ์เชิงควบคุมที่ค่อยๆฝังรากลึกลงไปในโครงสร้างของรัฐกัมพูชาอย่างเงียบงัน จีนไม่ได้เข้ามาเพื่อช่วยพัฒนา แต่เข้ามาเพื่อออกแบบกัมพูชาใหม่ ให้ตอบสนองต่อผลประโยชน์ของตนในระยะยาว ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเงินทุนจากจีนหลั่งไหลเข้าสู่กัมพูชาในรูปแบบโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ตั้งแต่ท่าเรือน้ำลึก เส้นทางรถไฟ ถนนความเร็วสูง ไปจนถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษที่การบริหารจัดการแทบทั้งหมดอยู่ในมือของกลุ่มทุนจากจีน เมืองชายฝั่งอย่างสีนูวิลถูกเปลี่ยนสภาพจากเมืองท่องเที่ยวท้องถิ่น ให้กลายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่ชาวกัมพูชาแทบไม่มีอำนาจตัดสินใจ เบื้องหลังโครงการพลเรือนเหล่านี้คือข้อกังขาที่ไม่เคยจางหาย ว่ามีการสอดแทรกขีดความสามารถด้านความมั่นคงอย่างแนบเนียน ระบบตรวจจับการสื่อสาร และโครงสร้างที่สามารถปรับใช้เชิงทหารได้ในยามจำเป็น ทุกอย่างถูกออกแบบให้ดูไม่เป็นภัย แต่พร้อมใช้งานเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน การไหลบ่าของแรงงานและทุนจากจีนไม่เพียงเปลี่ยนภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจ แต่ยังกระทบต่อโครงสร้างสังคมและอธิปไตยทางการเมืองกัมพูชา ค่อยๆสูญเสียพื้นที่ในการกำหนดทิศทางของตนเอง กลายเป็นพื้นที่ทดลองของอิทธิพลจีนในอินโดจีนอย่างสมบูรณ์ ความสัมพันธ์ลักษณะนี้ไม่ใช่ความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐ แต่เป็นความสัมพันธ์แบบนายกับบ่าว จีนคือผู้กำหนด กัมพูชาคือผู้ปรับตัว และเมื่อการพึ่งพาเพิ่มขึ้นทุกปี อิสระในการปฏิเสธก็ลดลงทุกครั้งที่มีการเจรจาใหม่สำหรับประเทศไทยภาพนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เพราะประเทศที่ถูกควบคุมจากภายนอก ย่อมไม่อาจคาดเดาพฤติกรรมได้อย่างมั่นคง กัมพูชาที่อยู่ภายใต้อิทธิพลจีนอย่างลึกซึ้ง ไม่ได้เป็นเพียงเพื่อนบ้านที่อ่อนแอ แต่คือปัจจัยความไม่แน่นอนในสมดุลความมั่นคงของภูมิภาคอินโดจีนทั้งหมด และนี่คือฉากเปิดของเรื่องราวที่จะอธิบายว่าเหตุใดกัมพูชาจึงไม่ใช่ผู้เล่นอิสระ แต่เป็นหมากทดลองบนกระดานยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจจากภายนอก ภายใต้ฉากหน้าทางการทูตอันนิ่งสงบ จีนได้ส่งสัญญาณลับไปยังกัมพูชา ให้เตรียมกำลังส่งไปยังเวเนซุเอลา โดยมีเป้าหมายเพื่อประกาศจุดยืนของจีนบนเวทีโลก โดยไม่ต้องเสี่ยงต่อการถูกกล่าวหาว่าเปิดฉากโจมตีก่อน ประเทศมหาอำนาจอย่างจีน ย่อมรู้ดีว่าการส่งกำลังพลเข้าแทรกแซงในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยแรงกดดันระหว่างประเทศ อาจกลายเป็นชนวนให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ในเวทีสหประชาชาติ การเลือกใช้กัมพูชาเป็นตัวแทนจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นหมากที่วางไว้อย่างมีแผนล่วงหน้า กัมพูชาไม่ใช่ผู้เล่นอิสระ แต่คือหมากเบี้ยที่ถูกปั้นขึ้นโดยจีนมาหลายปี แต่แทนที่กัมพูชาจะตอบรับคำขอด้วยท่าทีสำนึกในบุญคุณ กลับเลือกที่จะเล่นบทต่อรอง ทั้งที่ยังอยู่ในเงื้อมมือของจีนอย่างเต็มตัว สิ่งที่เกิดขึ้นคือการกลับบทอย่างน่าตกใจ ความสัมพันธ์แบบผู้ให้ผู้รับถูกบิดเบือนให้กลายเป็นการต่อรอง เงื่อนไขย้อนกลับราวกับว่ากัมพูชาคือผู้มีสิทธิ์เลือกเมื่อมหาอำนาจมาเคาะประตู ฮุนเซนผู้นำแห่งพนมเปญเลือกจะไม่พูดคำว่าปฏิเสธ แต่ก็ไม่พูดคำว่ายินยอม เขาเดินหมากตรงกลาง เล่นเกมสองหน้าอย่างชัดเจน ขณะที่จีนต้องการแค่ภาพลักษณ์ของการสนับสนุนทางการทหารฮุนเซนกลับใช้โอกาสนี้ยื่นข้อเสนอในลักษณะที่เทียบได้กับการเรียกร้องส่วยทางยุทธศาสตร์ ภาพลักษณ์ของกัมพูชาในฐานะพันธมิตรที่ไว้ใจได้ จึงเริ่มสั่นคลอน นี่ไม่ใช่การรับใช้มิตร แต่เป็นการหาผลประโยชน์สูงสุดจากทุกจังหวะ แม้จะต้องเอาเสถียรภาพระดับโลกมาเป็นเบี้ยแลกเปลี่ยนก็ตาม การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่บ่งชี้ถึงความอ่อนแอทางยุทธศาสตร์ของกัมพูชา แต่ยังสะท้อนถึงภาวะที่ผู้นำของประเทศไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด ไม่มีความชัดเจนในจุดยืน ขาดภาวะผู้นำในภาวะวิกฤต และเลือกจะยื้อเวลาเพื่อรอข้อเสนอที่คุ้มค่าที่สุด ในเชิงภูมิรัฐศาสตร์นี่คือพฤติกรรมที่อันตรายอย่างยิ่ง ประเทศที่ไม่เลือกข้างไม่ได้หมายความว่าจะวางตัวเป็นกลาง แต่คือประเทศที่พร้อมจะเปลี่ยนจุดยืนได้ทุกเมื่อ หากได้ข้อเสนอที่มากพอสำหรับไทย และประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือสัญญาณเตือนที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะเมื่อกัมพูชาเริ่มใช้เวทีระดับโลก เป็นเวทีต่อรองผลประโยชน์ของตนเอง ย่อมไม่มีอะไรรับประกันได้ว่า ในยามจำเป็นไทยจะไม่ถูกนำชื่อไปอ้างอิง หรือกลายเป็นเป้าในหมากการเจรจาเชิงยุทธศาสตร์ ความสัมพันธ์ที่ควรจะตั้งอยู่บนความไว้เนื้อเชื่อใจ กลับกลายเป็นความไม่แน่นอนที่ต้องวางแผนเผื่อทุกทาง แม้จะอยู่ภายใต้กรอบความร่วมมือของอาเซียน แต่ความเคลื่อนไหวแบบสองหน้าของกัมพูชาทำให้เกิดคำถามว่าพันธมิตรเช่นนี้ยังคงควรค่าแก่ความไว้วางใจหรือไม่ ท้ายที่สุดบทบาทของกัมพูชาในเวทีโลกอาจไม่ใช่ผู้กำหนดเกม แต่คือผู้ที่พยายามจะใช้ทุกเกมที่เกิดขึ้น เพื่อสร้างผลตอบแทนให้ตัวเองสูงที่สุด โดยไม่สนใจเสถียรภาพระยะยาวของภูมิภาค และหากผู้นำประเทศหนึ่ง พร้อมจะเอาความสงบของภูมิภาคมาเล่นเป็นเดิมพัน ก็ย่อมเป็นเรื่องที่เพื่อนบ้านอย่างไทยไม่อาจละเลย หรือวางใจได้อีกต่อไป ในหมากเกมการทูตระดับสูงระหว่างจีนกับกัมพูชาไม่มีอะไรน่าตกใจเท่ากับข้อเสนอเงื่อนไขแรกที่ฝั่งพนมเปญวางลงบนโต๊ะ เจตนารมณ์ชัดเจนไม่ใช่เพียงขออาวุธหรือเงินทุน แต่คือคำร้องที่จีนต้องผูกมัดชีวิตตนเองกับกัมพูชาตลอดกาลฮุนเซนผู้นำกัมพูชาเรียกร้องให้จีนลงนามในข้อตกลงทางทหารแบบไม่มีวันหมดอายุ โดยมีเนื้อหาหลักว่าหากกัมพูชาถูกโจมตีจากชาติใดก็ตาม จีนจะต้องส่งกำลังเข้าช่วยเหลือทันที โดยไม่มีเงื่อนไข นี่คือข้อตกลงที่สะท้อนโครงสร้างเดียวกับข้อบัญญัติ ห้า ของพันธมิตรนาโต้ที่ใช้กันในยุโรป แต่สิ่งที่น่าตั้งคำถามคือกัมพูชามีสถานะพอที่จะขอเงื่อนไขเช่นนั้นจริงหรือ ในขณะที่จีนกำลังใช้กัมพูชาเป็นเบี้ยเดินหมากในเวทีระหว่างประเทศ ฝั่งพนมเปญกลับใช้โอกาสนี้ยื่นเงื่อนไขผูกแขนมังกร ให้กลายเป็นโล่ป้องกันตัวถาวร เรียกได้ว่าเป็นการยื่นข้อเสนอที่อาจดูเป็นมิตร แต่แท้จริงคือการดึงจีนเข้าไปแบกภาระความมั่นคงโดยตรง ถ้าจีนยอมรับข้อเสนอนี้ ผลสะเทือนจะไม่หยุดอยู่แค่กัมพูชา ประเทศอย่างไทยลาวและเวียดนาม จะต้องเผชิญกับความเสี่ยงใหม่ ที่อาจถูกตีความว่า ทุกความขัดแย้งชายแดนกับกัมพูชาอาจกลายเป็นชนวนสงครามทางอ้อมกับจีนไทยโดยเฉพาะซึ่งมีประวัติข้อพิพาทชายแดนกับกัมพูชามายาวนานย่อมเป็นหนึ่งในประเทศที่ต้องพิจารณาภัยคุกคามเชิงโครงสร้างที่อาจเกิดขึ้นหากจีนลงนามในสนธิสัญญานี้จริงความขัดแย้งระดับทวิภาคีอาจถูกแปรรูปเป็นปัญหาระดับภูมิภาคทันทีการเจรจาของฮุนเซนครั้งนี้จึงไม่ใช่การขอความร่วมมือแต่คือการขู่เชิงยุทธศาสตร์เพื่อให้จีนตัดสินใจว่าจะยอมเป็นโล่ถาวรหรือจะปล่อยให้เบี้ยตัวนี้พลิกเกมเองพฤติกรรมลักษณะนี้ไม่ต่างจากนักเจรจาที่มีแต่คำขู่ไม่มีภาระไม่มีพันธะแต่อยากได้ผลประโยชน์เต็มรูปแบบจากมหาอำนาจโดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกลับคืนในบริบทของภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้การที่ประเทศเล็กซึ่งยังต้องพึ่งพิงการสนับสนุนจากต่างชาติเกือบทุกด้านจะมายื่นข้อเสนอระดับนาโตเอเชียถือเป็นพฤติกรรมที่เพ้อฝันเกินจริงและสะท้อนถึงความไม่สมดุลในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ของผู้นำกัมพูชาเอง สิ่งที่ไทยต้องเฝ้าระวังไม่ใช่แค่เงื่อนไขของข้อตกลงนี้เท่านั้นแต่คือแนวโน้มที่ประเทศเพื่อนบ้านซึ่งไม่มีศักยภาพในการป้องกันตนเองจะใช้ชื่อของจีนเป็นเครื่องมือปิดปากประเทศอื่นถ้าจีนก้าวพลาดเพียงก้าวเดียวและตกลงตามเงื่อนไขนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอาจไม่ใช่ความมั่นคงระยะยาวแต่คือการเปิดช่องให้เกิดความตึงเครียดต่อเนื่องที่ชายแดนไทยกัมพูชาและอาจลุกลามเป็นประเด็นข้ามทวีปเพราะในโลกยุคใหม่การลงนามในพันธสัญญาใดย่อมหมายถึงการยอมรับความเสี่ยงร่วมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้หากคำว่าเงื่อนไขมีความหมายในเชิงการเจรจาต่อรองปกติแล้วผู้เสนอเงื่อนไขควรอยู่ในฐานะที่มีอำนาจหรืออย่างน้อยควรมีคุณค่าทางยุทธศาสตร์เพียงพอให้คู่เจรจาพิจารณาแต่ในกรณีของกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนกลับเลือกใช้เงื่อนไขในรูปแบบที่เกินขอบเขตไม่เพียงแต่เรียกร้องการคุ้มครองในระดับโลกแต่ยังยื่นข้อต่อรองที่พาดพิงถึงข้อพิพาทชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย โดยอาศัยเวทีความขัดแย้งในอีกฟากโลกเป็นเครื่องมือกดดันเงื่อนไขที่สองซึ่งถือเป็นเงื่อนไขที่เปิดเผยออกมาภายหลังจากการเจรจาเบื้องลึกระหว่างกัมพูชาและจีนน่ะมีเนื้อหาชัดเจนว่าฮุนเซนต้องการให้จีนช่วยเหลือทางยุทธศาสตร์เพื่อกดดันประเทศไทยให้ถอยออกจากเขตพื้นที่พิพาทบริเวณชายแดนด้านตะวันตกคำว่าช่วยเหลือทางยุทธศาสตร์ไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังทหารโดยตรงหากแต่หมายถึงการใช้พลังอำนาจในทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจการทูตและสื่อเพื่อสร้างแรงกดดันทางอ้อมต่อรัฐบาลไทยรวมถึงสร้างกระแสความชอบธรรมให้แก่ฝ่ายกัมพูชาบนเวทีระหว่างประเทศการใช้ข้อพิพาทชายแดนซึ่งเป็นเรื่องทวิภาคีมายกระดับเป็นเงื่อนไขในการเจรจากับประเทศมหาอำนาจถือเป็นการลากปัญหาในภูมิภาคเข้าสู่เวทีโลกโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อความมั่นคงระยะยาวของอาเซียนและที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าคือการที่จีนอาจถูกดึงเข้ามาในฐานะผู้ปกป้องผลประโยชน์ของกัมพูชาหากจีนตกลงที่จะช่วยเหลือกัมพูชาในประเด็นชายแดนไทยจะตกอยู่ในสถานะที่เลวร้ายที่สุดคือผู้ถูกลุมประณามทั้งที่เป็นฝ่ายรักษาสถานะเดิมตามหลักฐานประวัติศาสตร์และข้อตกลงระหว่างประเทศ ฮุนเซนไม่ได้ต้องการชัยชนะในสนามรบ เขาต้องการชัยชนะในเวทีข่าวสารและเวทีโลก ซึ่งหากจีนยอมรับบทบาทดังกล่าว ไทยจะกลายเป็นประเทศที่ถูกผลักให้อยู่ในมุมของผู้รุกราน โดยไม่มีโอกาสอธิบายความจริงของพื้นที่พิพาท ยิ่งไปกว่านั้น ความเคลื่อนไหวของกัมพูชาในช่วงหลัง แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการดันรุกพื้นที่ตามแนวชายแดน ด้วยการสร้างโครงการเชิงพาณิชย์ การสร้างถนนคอนกรีตตัดผ่านจุดพิพาท และการส่งกำลังทหารพร้อมอาวุธเบาเข้าประจำการใกล้เขตแดนมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ไทยยังคงรักษาท่าทีด้วยความอดทนและยึดหลักการไม่ใช้ความรุนแรง ฝ่ายกัมพูชากลับใช้ทุกจังหวะเพื่อโยงประเด็นเข้ากับเวทีการเจรจากับจีนอย่างต่อเนื่อง ราวกับว่าการถกเถียงเรื่องเวเนซุเอลาสามารถแปลงเป็นเครดิตทางการเมืองในการข่มประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าจีนตอบรับเงื่อนไขดังกล่าว ผลที่เกิดขึ้นจะไม่หยุด แค่เพียงการปรับสมดุลทางการเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่จะนำไปสู่การตั้งคำถามถึงบทบาทของจีนในภูมิภาค ว่าคือผู้รักษาสันติภาพ หรือผู้สนับสนุนการล่วงละเมิดอธิปไตยประเทศอื่น แน่นอนว่าเงื่อนไขที่สองของกัมพูชาอาจดูเหมือนเป็นเพียงการขอแรง แต่แท้จริงแล้วคือการขู่ทางการทูตที่ใช้เวเนซุเอลาเป็นข้อแลกเปลี่ยน เพื่อเอาดินแดนคืนจากไทยแบบไม่ต้องเปิดฉากรบ แม้ไม่มีคำว่าลั่นไกในเงื่อนไขนี้ แต่แรงกดดันจากประเทศมหาอำนาจหากเกิดขึ้นจริง อาจสร้างผลกระทบต่อความสัมพันธ์ไทยจีนอย่างลึกซึ้ง ไทยในฐานะมิตรแท้ของจีนมาอย่างยาวนาน อาจต้องตกอยู่ในภาวะเพื่อนที่ถูกเพิกเฉย เพื่อเอาใจพันธมิตรที่เอาแต่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น หากจีนเลือกจะสนับสนุนกัมพูชาในกรณีข้อพิพาทกับไทย ย่อมถือเป็นการตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคโดยสิ้นเชิง เพราะนั่นเท่ากับว่าจีนเลือกข้างในความขัดแย้งของอาเซียน และยอมสูญเสียหลักการไม่แทรกแซงที่เคยยึดถือ ไทยจึงไม่อาจนิ่งเฉยกับพฤติกรรมของเพื่อนบ้านที่นำเอาข้อพิพาทมาสวมบทบนเวทีระหว่างประเทศ และใช้พลังของมหาอำนาจเป็นเครื่องมือกดดัน เพื่อให้ได้มาซึ่งเป้าหมายทางดินแดน นี่ไม่ใช่เกมเจรจาทางการทูตแบบปกติ แต่คือสงคราม ยุทธศาสตร์ข่าวสาร ที่กำลังทวีความซับซ้อนขึ้นทุกขณะ โดยมีเป้าหมายคือการเปลี่ยนภาพจำของโลกที่มีต่อไทย จากประเทศที่ยืนหยัดรักษาเส้นเขตแดนอย่างมีเหตุผล กลายเป็นประเทศที่ควรถอยเพื่อไม่ให้เกิดสงครามใหญ่ และเมื่อภาพลวงตาเช่นนี้ถูกผลิตซ้ำด้วยเครื่องมือข่าวจากฝั่งที่ได้ประโยชน์ การต่อสู้ของไทยอาจไม่ใช่แค่ในสนามชายแดน แต่ต้องสู้ในสนามข่าวสู้ในเวทีโลก และสู้กับภาพจำที่ถูกออกแบบให้บิดเบี้ยว ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากเงื่อนไขที่ฟังดูเหมือนไม่มีอะไร แต่แท้จริงคือกับดักทางยุทธศาสตร์ที่อันตรายกว่าการลั่นไกเสียอีก เมื่อประเทศหนึ่งยื่นข้อเสนอว่า พร้อมไปรบแทนคุณ หากคุณล้างหนี้ให้หมดก่อน นั่นไม่ใช่คำพูดของพันธมิตรที่แท้จริง แต่คือภาพสะท้อนของการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ในระดับที่เปลือยเปล่าที่สุด และนั่นคือสิ่งที่กัมพูชาเลือกจะบอกกับจีน ภายใต้เงื่อนไขที่สาม ในการเจรจาลับที่สั่นคลอนความสัมพันธ์ระยะยาวระหว่างสองประเทศ ฮุนเซนแสดงท่าทีชัดเจนว่าก่อนจะส่งทหารออกนอกประเทศไปร่วมปฏิบัติการในเวเนซุเอลา จีนต้องยอมล้างหนี้ทั้งหมดที่กัมพูชาค้างไว้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ภาครัฐหนี้โครงการโครงสร้างพื้นฐาน หรือหนี้ที่ผูกไว้กับบริษัทรัฐวิสาหกิจของจีนในรูปแบบต่างๆ ข้อเรียกร้องนี้ไม่ได้เปิดทางให้มีการต่อรองแบบผ่อนผันหรือขยายเวลา หากแต่คือข้อเสนอแบบล้างหนี้หมดโดยไม่มีข้อแม้ ไม่แปลงเป็นหุ้น ไม่ใช้ทรัพยากรชดเชย และไม่ขอการเจรจาระยะยาว กัมพูชาต้องการเป็นอิสระจากพันธนาการทุกอย่างก่อนจะลงมือช่วยจีนบนเวทีระหว่างประเทศ นี่คือการเปิดเผยอย่างโจ่งแจ้งว่ากัมพูชาไม่ต้องการอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนอีกต่อไป หากไม่สามารถถอนตัวจากห่วงโซ่หนี้ได้สำเร็จ ก็จะไม่ยอมให้กำลังทหารของตน ตกเป็นเครื่องมือในเกมภูมิรัฐศาสตร์ของจีนเช่นกัน การต่อรองในลักษณะนี้จึงถูกตีความว่าเป็นการวางเงื่อนไขเพื่อหลุดพ้นมากกว่าการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตร หากจีนตอบรับข้อเสนอเช่นนี้ เท่ากับยอมตัดห่วงโซ่ควบคุมหลักที่ใช้ตรึงกัมพูชาเอาไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา และในทันทีที่กัมพูชาไม่มีหนี้ไม่มีพันธะ ก็จะไม่มีใครสามารถสั่งการหรือควบคุมทิศทางทางการเมืองของประเทศนี้ได้อีกต่อไป เมื่อถึงจุดนั้นกัมพูชาจะกลายเป็นตัวแปรอิสระที่พร้อมจะเปลี่ยนทิศได้ตลอดเวลา ไม่มีใครรู้ว่าจะหันหน้าไปหาฝ่ายใดและจะหันหลังให้ใครสำหรับไทยการปรากฏตัวของกัมพูชาที่ไม่อยู่ภายใต้ร่มใด ไม่ถูกควบคุมด้วยกลไกหนี้หรือพันธะใดๆของมหาอำนาจ คือความท้าทายใหม่ที่ต้องเตรียมรับมือ กัมพูชาที่เคยอยู่ภายใต้การกดทับของจีน อาจกลายเป็นกัมพูชาที่มีอิสระทางยุทธศาสตร์อย่างเต็มที่ พร้อมจะใช้การเคลื่อนไหวทางทหาร หรือเครื่องมือทางการเมืองกับประเทศเพื่อนบ้านในแบบที่ไม่มีใครคาดเดาได้คำถามจึงไม่ใช่แค่ว่าจีนจะตอบรับเงื่อนไขนี้หรือไม่ แต่คือไทยพร้อมหรือยังกับสถานการณ์ที่เพื่อนบ้านอาจกลายเป็นผู้เล่นเดี่ยวในภูมิภาคที่ไม่ต้องรับคำสั่งจากใคร และไม่จำเป็นต้องเกรงใจใครอีกต่อไป นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญในสมดุลอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่อาจเกิดขึ้นจากคำว่าเคลียร์หนี้เพียงคำเดียว